สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูโออีกแล้วนะคะ เมื่อวานนี้คุณครูโอเปิดเพลงพุดเดิ้ล Say No ให้เด็กๆฟังและพอทำท่าทางประกอบ วันนี้คุณครูโอจะให้เด็กๆคิดท่าเอง พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว เอะแต่เด็กๆ โรงเรียนอื่น คุณครูโออยากให้ร่วมด้วย ทั้งหมด please stand up ค่ะ รบกวนด้วยนะคะ please stand up ค่ะ ยืนขึ้นค่ะ ไม่เพราะว่า
ยิกกระดุกกระดิกดีใจ เจ้านายให้ยืนสองขาพุดเดิ้ลบอกว่า สบาย เจ้านายบอกให้บินบิน พุดเดิ้ลบอกเสียใจ นี่ม้านะไม่ใช่นก นี่ม้านะไม่ใช่นก ให้บินก็ มาตาย
มายังไงคะ
ตาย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  ตาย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 
ยังไงคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาแค่นี้นะคะเด็กๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้คุณครูโอมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆนะคะ นิทานเรื่อง ปากไม่ว่าง เอ๊ะ ทำไมปากถึงไม่ว่าง หน้าปกก็ไม่มีรูปอะไรเลย วัวน้อยรูปหล่อ ปีศาจ โทโททาท่าทัก เจ้าวัวน้อยรูปหล่อ เจ้ามาค้าบุหรี่กับเราไหม เอ๊ะ เด็กๆคิดว่าเจ้าวัวน้อยตอบ เจ้าปีศาจโทโททาท่าว่ายังไงคะ โอเค มีเพื่อนบอกว่าโอเค แต่เอ๊ะ เดี๋ยวดูนะ เจ้าวัวน้อยตอบว่ายังไง เจ้าวัวน้อยตอบว่าไม่ เด็กๆทำท่าไม่ยังไงคะ ไม่ ไม่ไม่ ปากไม่ว่างหรอก เรากำลัง กินหญ้าอยู่ เอ๊ะ ต่อไปนะคะ เจ้าปีศาจร้ายจะไปชวนใคร ลิงน้อยแสนรู้ ปีศาจร้องทัก เจ้าลิงน้อย เจ้ามาค้าบุหรี่กับเราไหม เจ้าลิงน้อยตอบว่ายังไงคะเด็กๆ อุ้ยไม่ได้ยินเลย ตอบดังๆค่ะ ไม่ เอ๊ะ ดูนะ เจ้าลิงน้อยตอบว่า ไม่ไม่ ปากเราไม่ว่างหรอก เรากำลังกินกล้วยอยู่ ต่อไปเด็กๆได้ว่าเจ้าปีศาจไปชวนสัตว์ตัวไหนคะ แร Rabbit เอ Rabbit ชอบกินอะไรคะ เจ้าปีศาจร้ายไปเจอกับเจ้ากระต่าย แล้วร้องทักว่า เจ้ากระต่าย เจ้ากระต่าย เจ้ามาคาบบุหรี่กับเราไหม เจ้ากระต่ายตอบว่า ไม่ เอ๊ะจริงไหมเอ่ย หรือเจ้ากระต่ายจะคาบบุหรี่กับเจ้าปีศาจร้าย กระต่ายตอบว่า ไม่ไม่ปากเราไม่ว่างหรอก เรากินแครอทอยู่ ต่อไป เจ้าปีศาจร้ายไปเจอกับลูกเจี๊ยบ ร้องทักลูกเจี๊ยบว่า เจ้าลูกเจี๊ยบ เจ้าลูกเจี๊ยบ เจ้าไปคาบบุหรี่กับเราไหม ลูกเจี๊ยบตอบว่า ไม่ ไม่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  เราไม่คาบบุหรี่หรอก เราจะไปจิกตัวหนอนดีกว่า ต่อไป เอ นิทานคุณครูโอไม่จบ แต่เป็นรูปเด็ก คุณครูโออยากให้เด็กๆทุกคน คิดว่าถ้าเจ้าปีศาจชวนเด็กๆ เด็กๆจะปฏิเสธเจ้าปีศาจและกินอะไรเป็นอาหารดี เด็กๆช่วยกันคิดนะคะ เอ น้องพร คาบบุหรี่กับปีศาจไหม
ไม่
มีภาษาอังกฤษ น้องพรจะกินอะไรเป็นอาหารคะ
กินแอปเปิ้ล
โอ้โห เก่งมากเลย ปรบมือให้น้องพรหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูโอจะชวนน้องส้ม เอ๊ะ แต่น้องส้มตัวเล็กนิดเดียว ยืนให้เพื่อนดูดีกว่า น้องส้มยืนขึ้นค่ะ ปรบมือให้น้องส้มหน่อยค่ะ อันนี้น้องส้มเหมือนกัน เอาน้องส้มสองคนมายืนค่ะ แล้วคุณครูจะให้ทำท่าทางประกอบ ไม่ แต่ว่าต้องเคลื่อนไหวทุกส่วนนะ ไม่แต่ต้องเคลื่อนไหวร่างกายนะ ห้ามอยู่กับที่นะคะ ตกลงไหมคะ จะถามน้องส้มทั้งสองคน น้องส้มตัวเล็ก พร้อมไหมคะ
พร้อม
น้องส้มตัวเล็กจิ๋วพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะคุณครู
น้องส้ม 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 เรามาคาบบุหรี่กันไหม น้องส้มตอบว่า
ไม่ค่ะ
น้องส้มจะทัด เอาอีกหนึ่งรอบนะ เพื่อนไม่ได้ยินนะ น้องส้มต้องพูดดังๆนะคะ เงื่อนไขก็คือว่าให้เด็กๆปฏิเสธว่าไม่ แล้วร่างกายต้องเคลื่อนไหวทุกส่วน ตั้งแต่หัวจดเท้า เด็กๆถามคุณครูโอนะทีนี้นะ รบกวนทุกคนถามนะคะ 1 2 3 ถามครูโอ ครูโอจะสาธิตให้ดู
คุณครูโอคะ มาคาบบุหรี่กับเราไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ คุณครูโอจะกินนมค่ะ ตกลงนะคะ แต่ห้ามซ้ำคุณครูนะ <laughs> เด็กๆจะกินอะไรแทนบุหรี่ น้องส้มน้องส้มคะ เรามาฆ่าบุหรี่กันไหม
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ น้องส้มจะกินขนมเค้กค่ะ
ปรบมือให้น้องส้มหน่อยค่ะ sit down ค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปน้องส้มจิ๋ว เอ๊ะเพื่อนๆคิดนะว่าน้องส้มจิ๋วจะกินอะไร น้องส้มน้องส้ม เธอจะมาฆ่าบุหรี่กับเราไหม
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
น้องส้ม
หนูจะไปกินชาบูค่ะคุณครู
ให้คุณครูไปด้วย sit down เอาทุกคนใช่ไหมคะ เอาต่อไป
น้องฝนค่ะ
น้องฝนอ่ะน้องฝนปรบมือค่ะ ยืนขึ้นค่ะ please stand up ค่ะ น้องฝนไม่ยอมค่ะ น้องฝน น้องฝน หนูคิดนะ ห้ามซ้ำเพื่อนนะคะลูก ท่าก็ห้ามซ้ำคำตอบห้ามซ้ำนะคะ น้องฝน น้องฝน มาคาบบุหรี่กับเราไหม ไม่
เพราะว่าน้องฝนจะไปกินข้าวเที่ยงแล้ว
ค่ะ sit down ค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องฝนหิวข้าว เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะว่า ปีศาจโทโททาท่าเป็นอะไร เป็นตัวที่มาชวนเด็กๆ มันมีควันพิษอันตรายต่อร่างกายนะคะ เด็กๆอยากจับใช่ไหมคะ ส่งต่อไปให้เพื่อนนะคะ ในบุหรี่มีสารพิษนะคะ มีอะไรคะ
อ่านไม่ออก
มีควันนะคะทำให้ปอดเราดำสีดำๆเลยนะ เด็กๆที่บ้านเคยเห็นใครสูบบุหรี่บ้าง แล้วเด็กๆคนไหนที่บ้านมีคุณพ่อคุณแม่หรือคนใกล้ชิดสูบบุหรี่บ้างคะ
คุณตาข้างบ้านสูบค่ะ คุณตาข้างบ้านสูบค่ะ
แล้วหนูจะบอกยังไงกับคุณตาข้างบ้านคะ
หนูไม่กล้าบอกค่ะ หนูเดินหนีไปก่อน
โอ้โห หนูไม่กล้าบอก แต่กลับไปนี้ตอนเย็นนะคะ หนูไปบอกคุณตานะคะว่า คุณตาคะ ไม่อะไรคะ
ไม่
ไม่สูบบุหรี่ กินอะไรแทนดีคะ
กินอาหารที่มีประโยชน์
กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ครบหลัก5หมู่ วันนี้ขอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ See you next time. Bye bye.